มาดูกับ งั่งตาโปนตัวใหม่นะครับ ได้มาสององค์ โอ้ตัวนี้สุดจริงเก่าจริงครับ นี่เนื้อแบบเนื้อแบบไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ย เพิ่งมาแบบอยู่กับผมเพิ่งได้ใช้งานเนี่ย กำลังออกเหลืองครับ ความแวววาวไม่มีแล้วนะครับ เก่าจริงๆครับ ส่องลงไปเนี่ยตามซอกตามร่องเนี่ย รอยขี้วัว ขี้วัวไหม้ครับ ปั้นหุ่นครับ ดูว่าเก่าแค่ไหน รอยอุดกิ่งครับ กิ่งทองแดงนี่จนอุดกิ่งทองแดงนี่จน ทองแดงหมดยางครับ ซีดหมดแล้ว เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูนะครับ งั่งตาโปนพิมพ์นี้จะออกแก่ทองนะครับ ในวงการตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ คน คนมีเก็บหมด บางเพจก็ว่าเป็น งั่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานสร้างนะครับ โอ้ย ตีกล้องไม่เข้าเข้าไม่เป็นแล้วเนี่ยถ่ายให้ดูได้แค่นี้ครับ ความเก่า นี่ครับ ไม่ไม่ผ่านการใช้นะเพิ่งมาเนื้อเปิดตอนมาอยู่กับผมเนี่ย ฟังเสียงนะพิมพ์นี้เอกลักษณ์มากครับเรื่องเสียง ถ้า ถ้าจับแน่นๆจะเสียงเหมือนประหลอดครับ เสียงดัง เสียงดังมากครับพิมพ์นี้ เสียงเพราะที่สุดแล้ว ตั้งแต่เล่นมา สุดจริงครับ ที่ต้องมีช่วง ปากนะครับด้านนี้จะมีแบบ เม็ดทองเม็ดหนึ่งครับ ต้องตีกล้องลงดูครับถึงจะเห็น สวยจริงครับพิมพ์นี้ งั่งตาโปนครับ เก่าเดิม ไม่ผ่านการใช้งาน ดูง่ายครับ ดูตามซอก มีดินขี้วัวไม่ไหม้ครับ ต้องส่อง ต้องส่องเจาะเข้าไปลึกๆครับ พิมพ์นี้เสียงเอกลักษณ์มาก ดู รอยตะไบดู อุดกิ่งเก่าครับทองแดงสีตายมาแล้วสีด้าน ทองแดงแห้งครับ นี่เปิดแฟลชนะ ผิวเพิ่งเปิด ตรงตรงมุมปากเนี่ย มุมปากเล็กๆเนี่ย เป็นเหมือนเกล็ดเกล็ดทองคำนะครับส่องส่องกล้องไปเป็นเกล็ดทองคำ ฟังเสียงชัดๆครับ เสียงจะคล้ายประหลอดครับ จับนี่ถ้าจับแน่นๆเนี่ย เสียงเป็นเสียงประหลอด